โอ้ มาแล้ว มาแล้วครับ โอ้ หลายเลยครับมัน สวัสดีครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศยกสะดุ้งคือเก่าครับ ทางออกบ้านกุดข่าหนองบักแซวนะครับเนาะ เป็นน้ำเกียงน้ำหลากบ่เนาะ พอได้อยู่ครับ
โอ้ย แล้วจับบ่รอด
โอ้โห โอ้ โอ้ มันมีปลา ได้ปลาดีก็สะดุ้งใหญ่ตัวนี้ หมู่บ้านได้บ่ครับ หมู่บ้านเนี่ย
หมู่บ้านบ่ค่อยได้
เนี่ย มื้อนี้ได้แต่เช้า สะดุ้งนะครับ 6 ศอก สองหลังนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ พอได้เก็บแล้ว มีปลาคาบของไหม
ปลาคาบของ
บัดนั้น บัดแรกมันก็สวดมาดีแท้
แต่มันอยู่เด้เนาะ
เออ มาเจอละตัวสองตัวพี่น้อง ใครยังได้เก็บอยู่ ถ้าบัดแรกมาดีอะ หลังมันก็ได้อยู่ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ นี่ เออ มันยังสีเนี่ย มัน
ต่างหน้าเนี่ย
ครับ หลังหนึ่งมา นั่น นั่น มาแล้วครับ ยกสาม ยกสาม โอ้
มันจอบไว้
เออ
เออ แย่งเนาะ ของข่อยที่เรา ไปให้แม่
สามเที่ยแล้วพี่น้อง
ยกให้แม่
มาสามรอบแล้วนะครับ ปลานะครับ
ยกไปนี่ก็ขึ้นหั่น เอาสะดุ้งมายกให้แม่
ไม่บ่เอาดอก เขาจะเอาไม้ เอาไว้นะ มือบ่อยาก อันนี้ก็ของตัวนี่ ผู้เขียนไป
หมู่ใหญ่มันสิเว้นมานะ ครับ ลุ้นเบิ่งพี่น้อง สวดอีกบ่ มาสวด แต่ว่าได้เก็บอยู่ งวดมันหลายอยู่
อุปกรณ์บ่ทันได้พร้อมทุกอย่าง
น่ะ ไม่ละ ไม่แล้วครับ เออ รอบนี้ก็ได้อยู่ครับ ติดต่อกันสองบาทละ ปีกายปีก่อนนี่ นี่ปลาเข็งน้อยหลายๆ นี่ปีก่อน นี่แต่ปลาขาว
ฮะ อันหม่องนี่ถืก นี่ เออ แม่นหม่องหั่นล่ะ อันหม่องของข่อยบ่ถืก
หม่องนี่แหละถืกดีกว่าหมู่ซุปี ครับ
นี่บ่
ครับ
ถืกโลด ถืกโลด อยู่ไสกับปลาคือกันนั่นล่ะ ว่าบ่เอา
โอ้ มาแล้ว มาแล้วครับ โอ้ หลายเลยครับมัน
ปลาดุกใหญ่เขา
สะดุ้งขาด เพราะปลาดุกก็จะสะดุ้งขาด ว่ามันห่วงครับใช่ไหม นึกว่ามันปลารอดไหม โอ้ไม่แล้วไม่แล้ว พอกันเลยเลย2-3 บาทโอ้ มาเป็นหมูเลยเหรอเนี่ยมันมาเลย
แต่แค่อะไรได้รอบแบบนี้
ครับพี่น้องโอ้ได้หลายแบบยกแป๊บเดียวนี่ คันมาเป็นหมูที่มันได้เร็วเนาะ
เร็วเนาะ
<laughs> อืม ต่อกันเลยโอ้2-3 บาทติดต่อกันเลย นึกว่ามันตักได้แล้วไหม <laughs> สี่ห้าตัวแต่ว่ายังมันมา หลายเนี่ย โดนมาเทียนึง
คือว่าแม่เทียน ไปนั่งกับบ่ถือไปนอน
นี่เก็บไปเรื่อยครับ
ตัวใหญ่ที่ไหน
ช่วงปลาขาวมาสิมีแต่ปลาไอ้นี่กาครับของ
เพราะว่าคนไปซื้อของที่ดีจบเกียอยู่
เริ่มมาแล้วแต่ว่าหมูใหญ่บ่ทันได้มาฮอด มาแล้วมาแล้ว วันนี้โดนเติบอยู่ เอ้า
จะเคยมีบ่โอ้โอ้โอ้ตาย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 มันเสียดายแท้
ไม่โดดออก
โอ้ ยน้องโทษเจ้าของล้วนๆเด้อแนวนี้ โอ้ย ไม่ได้สามตัวน้อยๆ
ตักมาโดดออก
ปลาควายอีดีตัวนี้
เออ
บ้า บ่ ไม่ มีจะไปเด้อ
ไปแล้ว
จ่อย บ่จ่อย เพื่อหมูมาเด้อเอาไหม
มาแล้วมาแล้วครับ
เท่กิน
ใหญ่เฮีย
ใหญ่เท่กิน
เจ๊ทีมนี้นะจ๊ะ
ได้แค่บ้า
อืม
เด้ โอ้ยบ่ได้เฮ็ดทหารให้เขาเจ้าห้านละร้อยขาย
เอากินหากินง่ายเลย
เอาก็ จะ ที่ละหากินได้ง่ายละ
เฮ็ดทัน
มื้อนี้เฮ็ดอีกสองห้าง
เฮ็ดห้านได้เนี่ยพ่อร้าน
ฮะ
ใส่ออเดอร์
แต่ว่ามันออกละลักนะ ออกมันก็เก่าละใส่พอน้ำแต่ว่าน้ำบ่ไหลก็เลยไปฟ้องพยาบาลสาม
พอได้เก็บ
ปัญหามันตัวนั้นล่ะ ไปฟ้องเคลียร์เคลียร์แล้วว่าซั่น
ฟ้องเขาก็ว่า โอ้ยโครงการ8 ปีแล้ว
เฮ้ยเราบังหันเราหันอร่อยเนาะ
รับประกันถือกันว่าป่ามันว่าห้างละร้อยเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้
โยนเติบครับ
บาทนึงแต่ละบาทแต่ละโจกว่ะ พูดอ่ะ ปลา
เฮ็ดทำนั่นล่ะจำ น้ำออกน้ำมันน้ำลงอันนี้ คนนี้จังได๋นี่ก็เกือบว่าจะได้พุ่นแม่ สวมมาถึงตรงนี้ อันนี้จอแจ๊บปั๊บมันสวมเลยสวมอยู่หน้าสวมเป็นอาทิตย์แล้วนี่อย่างนี้ งานนี่ลงแล้ว ลงแล้วก็ชีวิตแล้ว วันนี้
รุ่นมือเจ้าถ่ายครับ มันได้เรื่อยๆแล้ว มันได้เก็บเรื่อยๆ นี่ครับ มาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเบิ่ง ใกล้สิได้ครึ่งถังแล้ว เนี่ย แล้วก็ยกเรื่อยๆครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ